อยากทำ ไอ เอฟ สูตร สิบแปดทับหก ได้ไม่ยาก แต่จะทำยังไงให้ลดแล้วกล้ามเนื้อไม่หายแล้วไม่โย เดี๋ยวจะบอกให้ค่ะ หนึ่ง ให้เรานับชั่วโมงการกินของเราก่อน ถ้าณปัจจุบันเนี้ยเรามีการกิน สิบสอง ชั่วโมง อย่าเพิ่งเข้า ไอ เอฟ สิบแปดทับหก สอง ถ้า หก ชั่วโมงในการกินของคุณ คุณยังกินอาหารในปริมาณที่น้อย มีโอกาสมากค่ะ ที่สารอาหารของคุณจะไม่เพียงพอ แล้วสารอาหารที่เป็นโปรตีน หนึ่ง เท่าต่อน้ำหนักตัว ถ้าคุณกินใน หก ชั่วโมงไม่พอนะ คุณจะมีอาการหิวแบบทรมานมาก ร่างกายของคุณจะไปดึงเอามวลกล้ามเนื้อออกมาสร้างเป็นพลังงานแทนในระยะยาว มวลกล้ามเนื้อของคุณลดลง ระบบเผาผลาญการทำงานของคุณก็จะต่ำ ถ้าเรายังทำต่อเนื่องโดยที่ไม่เพิ่มสารอาหารกลุ่มของโปรตีน กล้ามเนื้อคุณจะลีบ คุณจะอ่อนแรง นิดๆหน่อยๆ คุณก็จะปวดเมื่อยตามร่างกาย นานๆเข้าผมคุณก็จะร่วง ประจำเดือนของคุณก็จะไม่มา ผิวคุณก็จะแห้ง การทำ ไอ เอฟ ช่วงอดไม่ยาก แต่ถ้าอดแล้วร่างกายของเราทรมาน ระบบอื่นๆ รวนตามไปอีก มันจะส่งผลทำให้สุขภาพของเราย่ำแย่ ภูมิคุ้มกันต่ำลง นั้นการที่จะทำ ไอ เอฟ ให้เห็นผลลัพธ์ เลือกสูตรให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรา และเลือกสูตรแบบ step by step ไป การทำ ไอ เอฟ มีสอง choice ให้คุณเลือก คุณจะทำ ไอ เอฟ ถูกต้องแล้วผอมสุขภาพดี หรือคุณจะทำ ไอ เอฟ อดอย่างเดียวแล้วผอมแบบโทรมๆ